พี่เล็กเนี่ยบอกว่าได้นกครุฑ9ตนเนี่ยมาจากกลุ่มชาวกะเหรี่ยงที่อยู่ฝั่งเมียนมานะครับ นายพรานเนี่ยเข้าไปหาของที่ถ้ำที่อยู่ในป่าหิมพานต์ แล้วนกครุฑเหล่านี้เวลาจะละสังขารเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในถ้ำแล้วอยู่ในท่ากรรมฐานแบบนี้นี่ฮะถ้านั่งสมาธินั่งขัดสมาธินี่แหละพรานป่าก็จะไปตามหาพอเจอก็ทำพิธีสะกดวิญญาณเพื่อไม่ให้ร่างเนี่ยกลับไปที่มิติเดิม จากนั้นนายพรานก็จะเอาร่างของนกครุฑแบบนี้กลับมาบูชา พี่เล็กบอกว่าปกตินกครุฑร่างกายใหญ่โตแต่พอมาอยู่โลกมนุษย์เนี่ยเขาจะย่อขนาดให้เล็กลงนะเขามีพลังอำนาจของเขาส่วนพุทธคุณของนกครุฑช่วยเรื่องแคล้วคลาด เวลาบูชาก็คือจุดธูปท่องคาถาเอาน้ำเอาผลไม้มาบูชา
ทายาทของพวกพรานพวกนี้เขาเป็นคนออกมานะเขาก็เล่าว่าในสมัยคุณพ่อเขาเนี่ยก็คือ เขาต้องหาของป่า เพื่อเลี้ยงชีพ เวลาเข้าป่า เขาก็